<laughs> ที่ที่ชุดนี้มาก <laughs>
จับก่อนได้เด้อไอ้ ก่อนอ้วนได้ไงก่อนอ้วนได้ไงมาครึ่งแล้วก่อนอ้วนได้ไง
นี่เป็นขบวนกีฬาสีนะคะ มีดรัมเมเยอร์นะคะ ไม้หนึ่ง ไม้สอง ไม้สาม แม่แม่ดูเอานะคะว่าเอ่อควานน้อยโอปออยู่ไม้ไหนนะคะ จำได้ไหมเอ่ย นะคะ จำควานเราได้ไหม นะคะ มีจากขี่ช้างมาเป็นสาวดรัมเมเยอร์นะคะ วันนี้นะคะ อ่าแม่แม่เห็นยัง แล้วก็มีดรัมเมเยอร์ตัวน้อยๆด้วยนะแม่แม่น่ารักมากนะคะ วันนี้น้องๆอ่าเป็นน้องอนุบาลนะคะจะน้องอนุบาลนะคะ แล้วก็มีชุดแฟนตาซี หนูชอบชุดสีเขียวมากเลยแม่ <laughs> นะคะหนูชอบชุดสีเขียวมากเลยแม่ค่ะดูนะคะ เออ <laughs> มีการแกล้งกันด้วย นะคะนี่นะคะอ่านสาวน้อยดรัมเมเยอร์หนุ่มน้อยดรัมเมเยอร์นะคะ นี่นะคะ น่ารักมาก นะคะ ข้างหลังก็จะมีสีแดง เอ้ย สีม่วงนะคะ สีแสด สีชมพูแล้วก็สีฟ้านะคะแม่แม่ค่ะนะคะ <laughs> ดรัมเมเยอร์ตัวน้อยเราต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะคะ พี่ๆไม่รอเลย อ่าแต่แต่นะคะแม่แม่ค่ะดูนะคะ เป็นกำลังใจให้สาวดรัมเมเยอร์ทั้งสามคนของเราด้วย
มันไม่ให้ถ่ายเลยไหนจริงๆ
เอาใหม่มาแล้วแอบถ่ายเอา
เออมันไม่ให้ถ่ายรูปเลยเดี๋ยว ถ่ายแม่ก่อนถ่าย
มาแล้วนะคะ ก็ใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ ค่ะสาวดามเมเยอร์
ให้ถ่ายใช่ไหมเดี๋ยวลงมือเอง
ลงมือ <laughs> คุณแม่ก็อยากได้ลูกคุณลูกสวยๆลูกก็ไม่ยอมร่วมมือด้วยนะ อ่ะ มาแล้วใกล้จะถึงโรงเรียนแล้วนะคะ แดดก็ร้อนมากเลยวันนี้แดดไม่เป็นใจเลยนะคะ ดูนะคะ
ครับเริ่มเห็นแล้วครับนี่แม่ดรัมเมเยอร์ ขึ้นไปครับตอนนี้เคลื่อนเข้าสู่ ทิศตะวันออกครับ แล้ว เพชรนะครับนี่ ของโรงเรียนบ้านกระโพนะครับ เนี่ยมีเสียงใครพอเรารู้หมดเลยครับ ต่อไปเราถ้าจับพิกัดได้อย่างนี้ ก็เพลงนี้ดีนะ เออวันขึ้นดาวเทียม นะครับตอนนี้ขบวนพาเหรดจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประตู ทิศตะวันออกโรงเรียนบ้านกระโพ มาจากช่วงของครูประจำทุกสีนะคะ ขบวน
<laughs>
ต่อนะครับ สวยมากเลยทรมาน เอออยากได้
มาในชุดราตรีนะคะก็จัดให้นะคะจัดให้
เออ ถ่ายถ่ายถ่ายรูปไอ้ถือป้ายหน่อยค่ะ สวยสวยจนมือจับยุ่มเงี้ยเลย อือ
ตามมาด้วยสีแสดนะคะสีแสดแล้วก็
เออ เอาจัดระยะครับ
สีชมพูนะ
ธงกับแถวห่างกันอีกครับไอ้แถวต่อธงกันเป็นสองสามเก้าครับจัดระยะครับ เออ
ก็ในแต่ละสีนะคะก็อาจจะมีการบริหารจัดการนะคะภายใต้การบริหารของประธานสีในแต่ละสีซึ่งก็เป็นที่ในระดับมัธยมของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหาร ภายในกลุ่มสีของตัวเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณนะคะซึ่งแต่ละสีก็จะมีการวางแผนแล้วก็ร่วมกันบริหารนะคะให้งาน กีฬานะคะของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
นักนักเรียนชั้นม สาม มีผู้หญิงอยู่สี่คนครับสี่สีพอดีเลย กูขี้เหร่อะไรก็ช่างนะกูเป็นถือป้ายอย่างเดียวครับสวยหมด
เขาตกเขาตกลงกันเรียบร้อยนะคะตกลงกันเรียบร้อย
<laughs> คุณคิดไปลูกคิดไปคิดไปบินเยอะๆเออ
ดูข้างหน้าไม่ได้เลยนะ
อ่าเมื่อยบอ